สวัสดีครับผมมาพบกับ เลขนาคราชนะครับในรอบของสรุปผลฮานอยประจำวันที่ สามสิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก่อนที่จะไปดูตัวเลขกันนะครับผมก็มาดูคำเตือนกันเลยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยนะครับผมมาดูตัวเลขกันเลยครับ ช่องเลขนาคราชประจำวันที่ สามสิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก รวม ห้า ฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยกาชาด ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอยวีรพี มาดูผลครับผม เฉพาะกิจออก แปด หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง สี่ สามตัวบน แปด หนึ่ง สี่ เรามีรูดหนึ่งนะครับผม หนึ่ง สี่ เราไม่มีนะครับผม จับข้ามอีกแล้วครับ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก นะครับ แต่เรามีตัวระวังนะครับ สี่นะครับ ตัวระวังสี่นะครับ มาดูสองตัวล่างครับ สองตัวล่างออก สอง สอง นะครับ เรามีรูดสองครับผม รูดสองนะครับผม รูดสอง จับคู่ สอง สอง ไม่มีครับผม คู่ สอง สอง ไม่มีนะครับ เรามาดูฮานอยกาชาดครับ ฮานอยกาชาดสามตัวบนออก ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ ห้า สาม ห้า สาม เราไม่มีครับผม สองตัวล่าง หนึ่ง แปด เรามีรูด หนึ่งนะครับผม ก็ไม่ถึงครับ หนึ่ง แปด แล้วก็มีรูดแปดครับผม มีรูดแปดนะครับ มาดูฮานอยพิเศษครับ ฮานอยพิเศษสามตัวบนออก ศูนย์ สอง สาม เรามีรูดสองครับ แล้วก็มาเข้า สอง สาม ตัวจับคู่นะครับผม ตรงๆนะครับ ไม่ต้องกลับนะครับ มาดูสองตัวล่างครับ สองตัวล่างออก สาม แปด สาม แปด เราได้มีรูดแปดนะครับผม แล้วก็มีแปด สาม ตัวกลับนะครับ ที่แอดที่เลขนาคราชจับให้นะครับผม ก็มาดูฮานอยปกติครับ ฮานอยปกติออก สอง สาม เจ็ด ครับ สอง สาม เจ็ด สาม เจ็ด เราไม่มีนะครับผม ก็ ล่างออก ศูนย์ สอง เรามีรูดสองนะครับ เรามีรูดสองนะครับผม แล้วก็ ตัวระวังคือศูนย์ สองนะครับคือศูนย์นะครับ วี ไอ พี ครับผม วี ไอ พี สามตัวบนออก หนึ่ง หก เก้า เรามีรูดเก้าครับผม แล้วก็เข้าตัวเก้า หกตัวกลับตัวคู่ที่แอดประกบให้นะครับผม สองตัวล่างออกหกศูนย์เรามีรูดศูนย์นะครับ อ่าตะกี้ปกติเรามีรูดศูนย์ด้วยนะครับผม ศูนย์ สองนะครับ ทีนี้ก็มาเข้าตัว ประกบคู่นะครับหกศูนย์ไม่ต้องกลับนะครับผม ก็วินวินครับวันนี้แตกแตกอีกแล้วครับผมก็มานับกันเลยนะครับว่าแตกกี่กี่เด้งนะครับค่อยๆนับนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเด้งนะครับผม เด้งเด้งสิบห้าเด้งเลยนะครับผม สิบห้าเด้งครับ ก็ เลขนาคราชนะครับผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่า ฮานอยรวมห้าฮานอยเนี่ยยังไงก็นะครับ กดติดตามกันไว้นะครับช่องเลขนาคราชนะครับ สำหรับฮานอยนะครับรับรองได้เลยว่า มีเฮทุกวันแตกๆทุกวันนะครับตั้งแต่สิบเด้งขึ้นไปนะครับต่อวันซึ่งแอดจะไม่นับตัวระวังนะครับผมนับเฉพาะตัวประกบคู่กับตัวลูดตัวตัววิ่งนะครับเออตัวลูดนะครับผม วันนี้ก็ได้สิบห้าเด้งยังไงขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านเป็นกระบอกเสียงให้กับช่องเลขนาคราชนะครับผมโปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามนะครับมีเพื่อนมีฝูงมีพี่น้องอยากเขามีได้รายได้พิเศษก็บอกเขากดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ